ได้บาทมาแล้วนะคะ ก็ลุงไปซื้อมาให้ ลุงได้มาเบอร์ แปดจุดห้า นิ้ว เห็นว่า พันห้าร้อย บาท ก็มีบาท มีฝา นี่นะคะ มีบาท มีฝา โอ้ กว้างอีก ของเราเพิ่งได้ประมาณนี้ ของเราเพิ่งได้ครึ่ง แสดงว่าเราต้องถักต่อค่ะ แล้วก็ได้บาทมา ได้ฝา แล้วก็ได้ขา ลงบาทขาลงบาท เนี่ยค่ะ แล้วก็เนี่ยที่ป้าว่าเป็นผ้าถลกบาทเนี่ย ที่ต้องใส่ที่เณรน้อยใส่แล้วก็ทำหลุดใส่แล้วก็ทำหลุดเนี่ยค่ะ ได้ผ้าถลกบาทกับสายอุ้มบาทมาแล้ว หนึ่งชุด หนึ่งพันห้าร้อยบาท
คราวนี้ก็ตามไปดูนะคะ ถักหุ้มบาตรพระ ป้าพจน์โครเชต์โครเชต์แบบป้าๆง่ายๆไม่แพงจ้าเนี่ยนะคะ ให้พี่ๆแม่ๆที่มาดูคลิปนี้นะคะ ตามไปดูคลิปถักหุ้มบาตรพระได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ ให้กดตรงตัวหนังสือสีน้ำเงินค่ะ กดลิงก์ใต้คลิปนะคะ แล้วก็จะไปเจอกันในคลิปถักหุ้มบาตรพระค่ะ อันนี้ก็เป็นบริเวณบ้านพจน์นั่นแหละ <laughs> บริเวณบ้านป้ามีคนบอก ป้าคะถ่ายรูปบ้านให้ดูหน่อย บ้านป้าน่ะเป็นบ้านหลังเล็กๆค่ะ บ้านเล็กในป่าใหญ่เลย ป่าน่ะจะใหญ่กว่าบ้านมากเลย คือรอบบ้านน่ะมีแต่ป่าค่ะ แล้วเวลาเดินไปเนี่ยจะมองไม่ค่อยเห็นบ้านตัวเองหรอก ต้นไม้มันบังหมด <laughs> จักมือใดงูสิมาตอดเอา <laughs> แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ